รางวัลไทย รางวัลเกียรติยศบนเส้นทางชีวิต คนดี ความดี แทนคุณแผ่นดิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมหนึ่ง Kritchai พยอมแย้มกรรมการมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ขณะนี้นะครับผมอยู่บนเวทีโครงการ1ล้าน9ความดีตอบแทนคุณแผ่นดินครับ ซึ่งจัดโดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทย เป็นการประกาศและมอบรางวัล นักบริหารดีเด่นแห่งปี สตรีตัวอย่างแห่งปี และองค์กรดีเด่นแห่งปี ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นณหอประชุมกองทัพอากาศ ประธานในพิธีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับจากผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้นะครับผมยืนอยู่กับท่านพลเอกสุนัยสัมตะปะวณิชนะครับซึ่งท่านเป็นประธานมูลนิธิเพื่อสังคมไทย เดี๋ยวมาฟังเสียงของท่านกันครับว่าโครงการ1ก้าร้านความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน มีที่มาอย่างไรครับถึงมีการประกาศรางวัลในวันนี้ครับ
รางวัลความดีตอบแทนคุณแผ่นดินนี้ได้ดำเนินการมา จากที่ดร.วิทยาวิทยาอำนวยกุลท่านได้เริ่มไว้ เมื่อก่อนนี้เราเรียกว่า Prime Minister Award เลยนะครับ พอได้รับเกียรติจากพระท่าน นายกรัฐมนตรีท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านเป็นผู้มอบรางวัลเป็นคนแรก แล้วก็ได้สืบเนื่องมาเป็นเวลากว่า 30 ปี เพื่อยกย่องคนดีในสาขาต่างๆ เพื่อให้เขามีกำลังใจ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ทำงานตอบแทนคุณแผ่นดิน เพื่อประโยชน์กับประเทศชาติสืบไปครับ
นักศึกษาแพทย์ณธิดาชูกลิ่น วิทยาลัยแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่ธุรกิจของ ครอบครัวก็คือโรงแรมรอยัลจอมณีนะคะ ได้รับรางวัลเป็นองค์กรดีเด่นค่ะ
ทางด้านสุขภาพและโภชนาการค่ะ แล้วก็คุณแม่ชื่อประภารัตน์สิริรัตน์ชูกลิ่นนางสาวเหมือนกันนะคะ ได้เป็นสตรีตัวอย่างเรื่องสุขภาพและโภชนาการด้วยค่ะ
ก็สกาลัตยาเฟื่องฟูทวีนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณมูลนิธินะคะ แล้วก็โครงการดีๆ ที่วันนี้เนี่ยให้ดิฉันเองเนี่ยก็ถือว่าเป็น ก้อนดินก้อนหนึ่งในผืนแผ่นดินไทยนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้รับรางวัล นักบริหารนะคะ นักบริหารก็ต้องตอบว่า วันนี้เนี่ยเราไม่เคยคิดว่า จะมีใครมามอบรางวัลให้กับเรา สิ่งที่เรากำลังสร้างองค์กรหรือเราพัฒนาองค์กรเพื่อการเติบโตของคนมากมายเนี่ยนะคะ มันเป็นกำลังใจให้กับเราว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมีคนเห็นแล้วเราก็คิดว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อคนในประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็จะทำสิ่งที่เราได้รับเนี่ยให้สืบต่อไปให้มากที่สุดนะคะความรู้สึกดีๆก็จะเก็บไว้อย่างน้อยก็เป็นเกียรติประวัติกับ ชีวิตกับครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจกับการสร้างความดีต่อไปค่ะ
ครับ ครับอยากจะให้พูดถึงการรณรงค์ในการทำความดีฮะเชิญชวน
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะในเรื่องของความดี ใฝ่ดีคิดดีนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยควรจะยึดหลักไว้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กคนนึงถ้าจะเรียนจบมาหรือว่าเราเลี้ยงเขาเนี่ยเราก็ต้องสอนเบื้องต้นคือการใฝ่ดีคิดดีมันเป็นพื้นฐานทางด้านจิตใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราใฝ่ดีคิดดีการทำความดีในสังคมไทยสังคมไทยจะน่าอยู่
อืม
ประเทศจะน่าอยู่ครอบครัวจะน่าอยู่นะคะแล้วจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยของเราเจริญรุ่งเรืองเพราะในประเทศเรามีแต่คนที่ทำความดีค่ะ
อยากจะทราบถึงความรู้สึกที่ท่านได้รับรางวัลในวันนี้ครับ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติ และก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับ การทำงานของทุกคนผมคิดว่า ได้คงต้องปฏิบัติตามหน้าที่ที่ตัวเองมีอยู่อย่างดีที่สุดนะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตครับ ครับก็อยากให้ทุกคนมุ่งมั่น ทำความดีในหน้าที่ที่ตัวเองมีอยู่ให้เต็มความกำลังความสามารถด้วยความซื่อสัตย์สุจริตครับ
พลตรีชลศักดิ์เจียสกุล ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ วันนี้ครับรู้สึกประทับใจครับและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับที่มูลนิธิ เพื่อสังคมไทย จัดมอบรางวัลผู้บริหารดีเด่นให้กับผมครับและผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยร่วมกันทำความดีนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำความดีได้อาจจะไม่มากนักแต่ทำวันละเล็กวันละน้อยมันก็สะสมเป็นความดีเพราะมันจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ทำให้ประเทศชาติและสังคมโดยส่วนรวมเนี่ย ได้รับผลประโยชน์และมีความสุขนะครับ
นางถนอมขวัญเนตรไทยสงฆ์ค่ะ นายกเทศมนตรีตำบลหนองหิน อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ คือภาคภูมิใจนะคะที่ ได้มีโอกาสเข้ารับรางวัล ซึ่งไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าจะได้มายืนอยู่ณเวทีนี้ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานในส่วนของผู้บริหารท้องถิ่นมา ก็คิดว่าการสนองนะคะพระราชดำรินะคะตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดิฉันได้น้อมนำไปใช้ปรับใช้กับ ชีวิต ตัวเองแล้วก็ชีวิตของประชาชนในพื้นที่ค่ะก็เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำนี้ โดยเฉพาะตัวเองเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหนองหินนะคะ อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่ได้รับรางวัลสตรีตัวอย่างในวันนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรสุทธิพร โชติรัตนศักดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายต่างประเทศค่ะ วันนี้เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา มารับรางวัลองค์กรดีเด่นประจำปีค่ะ
ครับรู้สึกอย่างไรครับกับการได้รับรางวัลในวันนี้ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็มหาวิทยาลัยของเรามีโครงการที่จะนำสู่ชุมชนตามโครงการของศาสตร์พระราชา ซึ่งเราได้รับสนองพระบรมราชโองการของรัชกาลที่ 10 นะคะ ลงสู่ชุมชน แล้วเราก็ได้ทำกิจกรรมนี้มาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้ยื่นเมื่อมีโครงการดีๆอย่างนี้เราก็ยื่นโปรไฟล์มา ก็เลยได้รับคัดเลือกในวันนี้ค่ะ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งแก่มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ อยากจะถามถึงให้ท่านพูดถึงการรณรงค์ในการทำความดีครับ
ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเรามีอัตลักษณ์ของนักศึกษานะคะ อยู่อัตลักษณ์หนึ่งคือมีจิตสาธารณะ ซึ่งก็ มาจากพระราชดำรัสของท่าน ของรัชกาลที่ 10 นะคะ คือเรารณรงค์ให้นักศึกษาของเรามีจิตสาธารณะ ในการที่จะทำคุณประโยชน์นะคะ เอื้อประโยชน์ต่อเพื่อน ต่อคนรอบข้าง ต่อมหาวิทยาลัย แล้วก็ในที่สุดแล้วลงสู่ชุมชน ซึ่งก็เป็นชุมชนรอบมหาวิทยาลัยที่เราทำอยู่เป็นประจำค่ะ
ครับขณะนี้นะครับผมยืนอยู่กับดร.กฤษฎาพรรุจิดำรงกุลนะครับท่านรองประธานมูลนิธิเพื่อสังคมไทยคนที่1นะครับเดี๋ยวเราจะฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ก่อนอื่น สิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดก็คือการทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน เพราะสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจของคนให้เข้าใจคำว่าจิตสำนึกนี่สำคัญที่สุด แต่จิตสำนึกเนี่ยจะสร้างแผ่นดินให้มั่นคงได้ยังไงเนี่ยจะต้องเป็นจิตสำนึกเป็นทางคุณธรรม ไม่ใช่แค่ซื่อสัตย์อย่างเดียว แต่จะต้องมองถึงคุณธรรม คุณธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สูงกว่าคำว่าซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เป็นแค่บุคคลนะคะ และคุณธรรมเป็นสิ่งที่อยู่จิตสำนึก และจิตสำนึกนี้สิ่งสำคัญคนไทยต้องร่วมรู้รักสามัคคี และสำคัญความร่วมรู้รักสามัคคีก็คือการน้อมนำศาสตร์พระเจ้าอยู่หัวขององค์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชเกล้ารัชกระหม่อมรัชกาลที่ 9 ซึ่งสอนไว้ให้เราเข้าใจตัวเราเอง เข้าถึงตัวเราเอง และพัฒนาตัวเราเองให้ดีขึ้นนำไปสู่การที่จะทำประโยชน์สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม
ชื่อหลุยแซ่ปัวนะคะ
ในระหว่างทางเดินนะคะเราห้ามยืนนะคะเพราะว่าจะมี
เป็นประธานกรรมการของบริษัทไทยเจียระไนกรุ๊ปค่ะ
ผู้รับรางวัลนะคะ
ครับรู้สึกอย่างไรกับการรับรางวัลในวันนี้ครับ
เป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ ผู้บริหารเบอร์
ก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะก็
1 เบอร์ 2 นะคะก็จะไม่มีนะคะถ้าเราไป ยืน
รู้สึกว่า
อยู่ตรงฝั่งทางเดินตรงนั้นนะคะกรุณา
งานที่เราได้ทำมาได้สะสมมาใน
ยืนหรือนั่งด้านในนะคะดังนั้นช่วงทางเดินฝั่งตรงนู้นจะมีป้ายห้ามยืนนะคะดังนั้นขอความร่วมมือนะคะผู้ติดตามนะคะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีเกียรติมีตัวรางวัลตัวนี้เนี่ยเป็นการที่ เป็นสักขีพยานของเราที่เราได้ทำงานมา
ช่วงถ่ายรูปเราเข้าใจทุกท่านอยากเก็บบรรยากาศนะคะ
ครับอยากจะให้พูดถึงเชิญชวนการทำความดีครับ
แต่ขอความเชื่อใจตรงนั้นให้กับทางโครงการของเรานะคะ
ค่ะก็อยากจะขอให้ทุกๆท่านนะคะก็ทำความดีให้กับสังคม
เราจะเก็บภาพทุกท่าน
ให้กับทางประเทศชาตินะคะก็คิดว่าก็เป็นบุญของ
ไว้อย่างสวยงามนะคะแล้วขอเวลาวันเดียวนะคะเราจะส่งรูปให้ทุกท่าน
ตัวเองแล้วก็ เป็นบุญของครอบครัวด้วยค่ะ